ทุกคนซื้อสตอมาแช่ในตู้เย็นแต่ว่าลืมเอาถุงไปมัดสตอเหี่ยวหมดเลยค่ะ แต่อย่าเพิ่งทิ้งนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำสตอให้สดใหม่เหมือนเดิมอันนี้สูตรนี้แม่แจ็คเคยทำแล้วนะคะแต่วันนี้จะมาทำให้เพื่อนๆดูอันนี้ก็คือเราจะเตรียมน้ำแล้วก็เทสตอใส่ไปเลยค่ะ แม่แจ็คเคยทำแล้วนะคะได้ผลจริงๆสดใหม่เหมือนออกมาจากต้น ตอนนี้ 6:30 เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีว่าสตอเราจะเป็นยังไงนะคะ ใครที่ชอบกินสตอก็อย่าลืมเอาไปทำดูนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าอีก2 ชั่วโมงสตอเราจะเป็นยังไงใส่ไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวว่าสตอจะเน่าจะเสียนะคะใส่ไปเลยสตอเหี่ยวมากนี่ค่ะหลายท่านอาจจะว่าเหี่ยวไม่น่ากินแต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้แม่แจ็คจะมาบอกวิธีการทำให้สตอสดใหม่เหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูกันนะคะอีก 2-3 ชั่วโมง
มาดูกันต่อเลยค่ะดูซิสตอเรา ที่แช่น้ำไว้จะสดเหมือนเดิมไหม เดี๋ยวมาดูกันแต่ดูนะคะ น้ำล้นออกมา แสดงว่าสตอเราสดขึ้น เกือบเต็มแก้วเลยเดี๋ยวเราจะมาเทกันดูนะคะ ว่าสตอเหี่ยวๆแช่น้ำไว้ ตั้งแต่ 6:30 ตอนนี้ 10:30 กี่ชั่วโมงเนาะ 2-3 ชั่วโมง มาดูกันค่ะ โอ้ยนี่ทุกคน สดใหม่ มาลองทำกันดูนะคะสตอเหี่ยวๆ สามารถทำให้สดได้